นี่ครับเรากำลังติดตั้งนี่ครับเจ้า Corvette C8 ชุดแต่ง Z06 ครับโหดๆนี้เลยครับนี่ฝาโปรงหน้านี่เป็น Carbon เลยนะงานซับในนี่เหมือน OEM เลยครับเหมือนตามของแท้ใช้อุปกรณ์เดิมย้ายใส่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับงาน Carbon นี่งานเป็น dry carbon เลยนะครับโอ้โหแข็งโป๊กเลยนะครับไปดูด้านท้ายกันดีกว่านะนี่ครับด้านท้าย Z06 จะเป็นแบบนี้เลยครับทุกคนนี่ครับปลายท่อออกสี่กลางโหดๆแบบนี้เลยครับนี่ครับมีเป็นขอบ Carbon ด้วยนะโอ้ดีไซน์โหดมากครับแล้วก็มีตะแกรงซ้ายขวาถ้าเป็น Corvette C8 ธรรมดาท่อจะอยู่ซ้ายขวานะครับพอเป็น Z06 ท่อจะอยู่ออกกลางตีท่อเนี่ยคันนี้ทำท่อด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันอีกทีหนึ่งนี่ครับงานประกอบของเราครับมีการขึ้นห้อยติดตั้งแบบนี้นะครับการติดตั้งบนห้อยมันก็ดีอย่างหนึ่งครับคือมันทำให้เราได้เห็นทุกมุมมองนะครับทุกงานติดตั้งนะครับนี่ครับเห็นไหมสันเป๊ะแบบนี้เลยครับสีนี่เป๊ะเลยนะเราพ่นเองเลยนะนี่ครับเนี่ยเวลาอุปกรณ์ตุ้มลงตุ้มล้อนะครับมันมองเห็นทุกอย่างนะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ
One day later.
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้า Corvette C8 ติดตั้งอัปเกรดชุดแต่งเป็น Z06 นะครับโหดๆแบบนี้เลย มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นกันด้วย front bumper หรือกันชนหน้านะครับทรง Z06 นะครับมาพร้อมลิ้นหน้า Carbon และ canard Carbon ผ้าอิตาลีแบบนี้ครับดูแบบนี้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าเหมือนรถแท้มากๆผมบอกเลยว่าดูไงก็ดูไม่ออกนะครับเพราะ part อะไหล่ทุกอย่างนะครับมันคือ OEM นะครับผลิตตาม part ตามโรงงานเลยนะครับผมและต่อไปด้วยครับฝาโปรงหน้า Carbon เป็น Carbon นี้แบรนด์มาจากอเมริกานี่สั่ง part ฝาโปรงตัวนี้มาจากอเมริกานะครับ part ตรงรุ่นแท้ตรงรุ่นเลยนะครับเป็นงาน dry carbon นะครับผมไปดูกันต่อชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับนี่ครับชิ้นต่อไปนั่นคือกระจกข้าง Carbon เป็นงาน prepreg ผ้าสวยจริงๆครับผ้ามันจะลายตารางมันจะใหญ่แบบนี้นะครับเข้ารูปสนิทเป๊ะเก็บขอบเรียบร้อยแบบนี้ครับก็ในส่วนของกันชนหน้าก็มาให้ดูกันนิดนึงนะครับชิ้นนี้เรียกว่า canard และลิ้นหน้าจะยื่นออกมานะครับต่อกันเป็น3ชิ้นแบบนี้โหดๆแบบนี้เลยและสีของเรานะครับเราพ่นสีเองประกอบเองครับรับประกันให้ลูกค้าได้เต็มที่ด้านข้างก็จะมี side skirt Carbon นะครับและลูกค้าทำช่องดักลมด้านข้างนะครับแบบนี้เป็น Carbon นี่และด้านท้ายครับนี่ครับด้านท้ายต้องขอบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรเท่นะครับเพราะว่าปลายท่อเนี่ยถ้าเป็นกันชนเดิมจะออกซ้ายขวาแต่ Z06 ออก4กลางนะครับไม่ได้ออก2ออก4เลยนะครับผมแบบนี้ครับนี่กันชนหลัง Z06 โอ้โหช่องดักลมโหดๆแบบนี้นะครับในส่วนของ diffuser นะครับตรงซ้ายขวาจะเป็นตะแกรงระบายความร้อนจากถ้อยเสียและถ้อยเสียคันนี้เนี่ยก็เดินเต็มระบบนะครับมีการทำ downpipe ด้วยและใช้ระบบวาล์วไฟฟ้านะครับ สามารถปรับโหมดที่พวงมาลัยได้เลยนะครับนี่ครับนี่ครับมีเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับตรงทางออกนี่ครับช่องปลายท่อมีการทำ Carbon นะครับเป็น Carbon แท้นะครับและปลายท่อเป็นแบบตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้สร้างเองนะครับ ปลายท่อมาเป็นเซตให้เลยนะครับ ไปดูฟังเสียงกันนิดนึงดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับเสียงตะกี้นี้นั่นคือโหมดสปอร์ตนะครับผมนะโหมด track นะครับก็คือเปิดสุดเลยลั่นสุดเลยหวานๆแบบนี้นะครับที่เสียงลั่นๆแบบตะกี้นี้นั่นคือโหมดของโหมด track นะครับ ก็คือโหมดไว้แข่งเลยนะครับนี่นะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้ Corvette C8 อยู่นะครับสนใจทั้ง part Carbon part ชุดแต่งและท่อไอเสียนะครับก็ติดต่อทาง Type1Group Autopart มาได้เลยนะครับผมใครชอบแต่งเจ้า Corvette ทักมาเลยนะครับ ขอบคุณครับ